ช้อปปิ้งทีละล้านบ้าไปแล้ว สวัสดีครับ ดานังวันที่สองครับ เอ่อ นี่ก็ยังไม่แปดโมงเช้าเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไป ฮานมาร์เก็ตนะครับ ตอนเช้าแล้วก็ไปเดินดูตลาดแถวนั้น แล้วก็ช่วงบ่ายวันนี้จะขึ้นไปบานาฮิลกันนะครับ ไปนั่งกระเช้าที่มีความยาวที่สุดในโลกนะครับ วันนี้รายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันครับผมไป เราจะเรียก Grab ก่อน เพื่อไปที่ ฮานมาร์เก็ตนะครับ เนี่ยครับ ราคาก็ดีมากเลย สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งก็เป็นเงินบาทก็ประมาณ สี่สิบกว่าบาทประมาณนี้นะครับ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้ฝนจะตกไหมถ้าเราขึ้นบานาฮิลนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยๆไปเดี๋ยวไปตลาดแล้วไปหาข้าวเช้ากินกันด้วยครับ ถึงแล้วครับฮานมาร์เก็ตใกล้กับโรงแรมเรามากครับ นั่ง Grab มา สามหมื่นหนึ่งเอง แล้วก็ที่เวียดนามนี่ก็เป็นเรื่องปกติของเสียงแตรแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในตลาดกันครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เผื่อหาอะไรทานตอนเช้าด้วยครับผมไปครับไปดูบรรยากาศในตลาดฮานกันครับ
ทริปเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่ต้องการมาเที่ยวตลาดฮานมาร์เก็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของฝากหรือชุดหรือเสื้อผ้าต่างๆที่ขายที่นี่ ผมแนะนำให้ต่อราคานะครับ ต่อราคาให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ข้อสำคัญเลยคือการคุยราคาให้เคลียร์นะครับ เพราะว่าชุดอ่าวใหญ่เนี่ยมันมีทั้งแบบที่ตัดสำเร็จรูปแล้ว แล้วก็เป็นการวัดตัวตัดนะครับ อย่าง เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับทริปนี้ก็คือเขาบอกราคามาแล้วเราต่อราคาเหลือแสนสอง
เอาใหญ่เอาใหญ่สวยๆลูกสาวเอาใหญ่
เสร็จแล้วเขาดันบอกว่าแสนสองเนี่ยยังไม่รวมค่าตัด ต้องเสียค่าตัดอีก แปดหมื่น นะครับ สรุปสุดท้ายกลับไปที่ราคาเดิมคือชุดละ สองแสน นะครับ ใครมาก็แนะนำให้ลองคุยราคากันให้ดีนะครับ แล้วก็ต่อราคากันเยอะๆ
วันนี้เราอยู่ร้านนี้ฮะ เฟอเห่า Thank you ก็ของผมสั่งเป็นเอ่อเฟอเนื้อครับ ของภรรยากับแม่สั่งเป็น หมู เดี๋ยวมาลองชิมดูนะฮะ ร้านนี้ก็ ยูทูบเบอร์มารีวิวกันเยอะมาก อร่อยครับ อร่อยเลย แต่ว่าเส้นมันจะแบบ นุ่มๆ จะไม่เหมือนเส้นบ้านเราที่มันแบบเด้งๆเหนียวๆอะไรเงี้ย อันนี้มันจะเป็นแบบความนุ่ม เป็นไงครับ เส้น
เหมือนหมี่ขาวในมาม่า
เหมือนหมี่ใช่ มันเหมือนหมี่ขาวแต่ว่ามันเป็นไซส์เท่าเส้นเล็ก
แต่ว่าเส้นใหญ่
แต่รสสัมผัสอ่ะมันคือหมี่ขาว โอ้ มาแล้ว วันนี้ Thank you อันนี้ก็เป็น หมูกรอบกับ อันนี้มันคืออะไรนะ เมี่ยงกุ้ง เป็นแบบ ชุบแป้งทอดนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้ม ลอง หมูกรอบก่อนแล้วกันครับ หมูกรอบบ้านเรา น้ำจิ้มก็ เปรี้ยวๆหวานๆ มีรสชาตินิดๆครับ จิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้ แต่ทานครับ แบบชิ้นใหญ่มากครับ น้ำจิ้มที่มากับกุ้งเนี่ย ก็เป็นแบบเดียวกัน ก็เนี่ยน้ำจิ้มหน้าตาเป็นแบบนี้ แบบเดียวกับที่ให้มากับหมูกรอบครับ จิ้มแล้วมันก็หวานหวาน น้ำจิ้มมันออกหวานนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนครับ เดี๋ยวมาดูราคาตอนทานเสร็จกันว่ามื้อนี้เราจะต้องจ่ายเท่าไหร่ สี่แสนหก เป็นเงินเท่านี้บาท แล้วเดี๋ยว เดินทางกลับไปที่โรงแรมไปเก็บของนะครับ นี่สิบโมงกว่าแล้ว โรงแรมเราเช็คเอาท์ได้ตอนเที่ยงก็เก็บของเช็คเอาท์แล้วก็ เดี๋ยวเรียก Grab ไปบานาฮิลกันครับ เดี๋ยวไป ดูบรรยากาศตอนไปเที่ยวบานาฮิลกันวันนี้ครับผมนะครับ วันนี้เราเช็คเอาท์ที่โรงแรม Legacy Hotel เรียบร้อยเป้าหมายต่อไปเราจะไปบานาฮิลครับ เราเรียก Grab ที่เป็น รถแบบเจ็ดที่นั่งนะครับ เพราะเรามีกระเป๋าสามใบมีใบใหญ่ใบหนึ่งก็ Grab ของเราก็น่าจะมาแล้ว น่าจะเป็นคันโน้นนะครับ ถ้า Grab ไปบานาฮิลสำหรับรถเจ็ดที่นั่งอยู่ประมาณเกือบเกือบสี่แสนหักส่วนลดของ Grab แล้ว อันนี้เราได้ส่วนลดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพอไปถึงบานาฮิลเดี๋ยวเราถ่ายขั้นตอนการขึ้นกระเช้าให้ดู แล้วก็ห้องที่เราจองเนี่ยก็ราคาก็ค่อนข้างสูงเลยครับสำหรับบานาฮิลคืนนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม
เกิดอะไรขึ้นคะ
คือคนขับแกร็บของที่เราเรียกมาเมื่อกี้นี้ครับ เขาไม่รู้เส้นทาง เขาก็พาเรามาลงผิดจุดมั่วซั่วไปหมด ขับรถแบบ เออเขามีป้ายห้ามเข้า มันก็ขับเข้ามา ก็พยายามจะบอกทางเขาว่าให้ไปทางนี้ เขาก็บอกว่าไม่ใช่ เราก็อ้าว แต่คือไอ้จุดที่เราจะลงจากรถเมื่อกี้เนี่ยครับ มันไม่ใช่ไม่ใช่จุดที่เราปักหมุดมาครับ ก็เลยไปติดต่อตรงส่วนเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นส่วนของกรุ๊ปทัวร์ให้เราเดินเข็นกระเป๋าไปจะมีbellboy ที่ขับตุกๆมารับเราครับก็เดี๋ยวลองดู เพราะว่าตรงโซนเนี้ย ไม่มีใครเข็นกระเป๋าเลย เขามากับทัวร์เป็นแบบ one day trip ลักษณะนั้น แล้วมันสวยงามมากเลยนะ
อ่าฮะ
ได้รถแล้ว เป็นรถกอล์ฟของโรงแรมนะครับ มารับเรา มันก็คงจะมีช่องที่เอ่อไม่ให้รถธรรมดาเข้า น่าจะเป็นช่องสำหรับรถทัวร์อย่างเดียว เพราะเมื่อกี้ที่รถรถของเราขับเข้ามาก็มีรปภมามาไล่ให้ออกนะครับ ซึ่งจริง ๆ มันไม่น่าจะใช่จุดที่เราควรจะต้องลงตรงเนี้ย แต่ว่าสิ่งที่มันยากก็คือเขาอะคุยภาษาเดียวกัน เขาน่าจะบอกได้ เพราะเราก็บอกเขาแล้วว่าเราเราจะไปที่โรงแรมนะครับ เราเรามาค้าง ไอเราอะพูดอะไรกับเขาไม่รู้เรื่องแต่กลายเป็นใช้ภาษาอังกฤษง่ายกว่า นี่แหละครับ คือจุดที่เขาควรจะต้องมาส่งเราตั้งแต่แรก เขาเดินไปปล่อยเอาไว้ข้างล่างนู้น For the cable ticket because we have like two free ticket.
Yeah, uh, six hundred thirty.
แสนสามครับสำหรับคนที่ booking โรงแรมข้างบน แต่ถ้าเกิดไม่ได้ booking โรงแรมเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณแปดแสน ขึ้นมาถึงแล้วบานาฮิลฮะเดี๋ยวต่อไปไปเช็คอิน ถ้ายังเช็คอินไม่ได้เรา
ก็จะเอาของไปฝากไว้ เพื่อไปเดินเล่นกันก่อนนะครับ อากาศข้างบนนี่ก็ถือว่าเย็นเลยครับ คนเยอะมากนะฮะเมื่อกี้จากการที่คุยกับพนักงานพนักงานบอกว่านี่ถือว่าไม่เยอะนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นวันที่ อากาศดีมากไม่มีฝนนะครับ แล้วก็แดดออกแต่ว่าอากาศเนี่ยเมื่อกี้เช็คจากในมือถืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาก็เย็นสบาย สักประมาณสี่โมงเย็นก็น่าจะคนโล่งกว่านี้เพราะเขาบอกว่ากรุ๊ปทัวร์เนี่ยจะลงจากที่นี่ประมาณสี่โมง ครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็เช็คอินแล้วเอากระเป๋าไปเก็บที่ห้อง แล้วก็จะมาเดินเล่นมาดู บรรยากาศ
Uh, I see you book one room family bunk for three person and one night for us. May I have your full name, please? สวัสดีค่ะ Yeah, and now your room available so you can early check in.
สวัสดีครับ
If you want to ask anything, you can call number in your room, please.
โอเค โอเค
Yes, thank you so much.
Thank you.
Now we have the bellboy tomorrow and go to your room. Thank you.
Okay, perfect.
Enjoy your stay.
Thank you.
See you.
คลิปนี้สาวว่ายน้ำ hot water.
ก็ตอนนี้เรามาเช็คอินที่ห้องพักแล้วนะครับ ห้องพักของเราคืนนี้มันเป็นห้องแบบ Family Type นะครับ ก็คือสามารถนอนได้ สี่ คน ราคาที่เราจองมาใน Agoda เนี่ย ถือว่าค่อนข้างสูงเลยครับ คืนนี้ <laughs> ใครที่ขึ้นมานอนวันนี้เอ่ออย่างทริปของเราอะเราวางแผนกันไว้ว่า เราจะนอนที่ดานังเนี่ยให้ราคามันถูกๆ ไม่ต้องเสียเงินเยอะ แล้วก็มาเสียเงินเยอะกับคืนนี้นะครับ คืนนี้เราจ่ายทั้งหมดประมาณ หกพันเก้าร้อย นะครับ ก็ได้อาหารเช้าบุฟเฟ่นะครับ อาหารเช้าบุฟเฟ่เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่งจนถึงเก้าโมงครึ่งครับ แล้วก็ห้องราคา หกพันเก้าร้อย เนี่ยรวมตั๋ว สำหรับกระเช้านะครับสองคน เรามาทริปนี้เรามา สาม ก็คือต้องซื้อเพิ่ม แต่ว่าคนที่ซื้อเพิ่มอ่ะอย่างอ่าภรรยาผมกับแม่ภรรยาผมเนี่ยก็ใช้ free ticket นะครับ ผมซื้อเพิ่มผมจ่ายไปอีก หกแสนสามหมื่น นะครับ หกแสนสามหมื่น ดองนะครับ ก็แล้วก็ขึ้นมาราคานี้เป็นราคาไปกลับนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะลง แล้วก็ใครที่ขึ้นมาจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเอ่อ Golden Bridge นะครับ หรือว่าสะพานมือ เอ่อสำหรับผู้ที่พักบนบานาฮิลเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบไปในวันนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมี Golden Hour สำหรับผู้ที่พักข้างบนนี้เท่านั้นนะครับ รอบแรก หกโมง
ห้า หกโมงถึงหกโมงห้านาทีเป็นช่วงเวลาที่กระเช้าจะเปิดรอบแรกเพื่อให้คุณลงไปถ่ายรูปให้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าไปตอนนี้คนเป็นร้อยแน่นอน คนเยอะมากดูจากข้างล่างตอนนี้นะครับ ตอนนี้คนก็เยอะนะครับ แต่ พนักงานบอกเราว่าไม่เยอะอ่ะพอให้ถ่ายคนคนน้อยพอดีเลย จริงๆคนเดินเต็มถนนเลยครับเมื่อกี้พนักงานบอกว่าเนี่ยสภาพเนี้ยถือว่าไม่เยอะแล้วก็วันนี้อากาศดีข้างบนเนี้ยดีมากนะครับ ไม่มีฝนนะครับ มีแดดไม่มีหมอกอากาศเย็นตอนนี้อากาศอยู่ประมาณสิบเก้าองศาเท่านั้นเองก็เย็นสบายนะครับ ใครขี้หนาวก็เตรียมเสื้อมาด้วย แล้วก็อาหารข้างบนนะครับ ก็มีร้านอาหารหลายร้าน ใครคิดถึงอาหารไทย ข้างบนนี้มีร้านอาหารไทยนะครับ แจ้งก่อนว่าราคาแพงกว่าข้างล่างนิดนึง สำหรับใครที่อ่า เตรียมตัวมาก็อาจจะแบบซื้อเครื่องดื่มที่ชอบขึ้นมาจากข้างล่างก็ได้นะครับ ใส่กระเป๋าขึ้นมา แล้วก็ในห้องเราก็ มีชากาแฟน้ำเปล่าไว้ให้บริการตามปกตินะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเดินเล่นกันไปดูบรรยากาศของบานาฮิลกันนะครับ คิดว่า มันน่าจะมืดเร็วนะครับ ข้างบนเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ สองโมงเราได้ Early Check In แล้วก็สองโมงเนี่ยแดดก็ไม่ค่อยมีแล้ว ก็มันมีโอกาสที่จะฝนตกได้ตลอดเวลาด้วยซ้ำครับบนบานาฮิลอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่พักบนบานาฮิลและจองออนไลน์นะครับ ผมจองผ่าน Agoda เมื่อกี้ทาง Reception เนี่ยแจ้งว่าผมสามารถ late check out ได้ถึงบ่ายโมง ซึ่งถ้าเกิดเอ่อ direct booking กับทาง Mercure บานาฮิลครับ มันจะต้องเช็คเอาท์ตอน สิบโมงครึ่งพรุ่งนี้เราสามารถอยู่ในห้องได้ถึงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วเรายังไม่อยากลง เรายังไม่อยากกลับเข้าไปในเมืองดานังอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อบบี้ได้นะครับ แล้วเราก็เที่ยวเล่นให้เต็มวันเลย จนกระเช้ารอบสุดท้ายรอบหกโมงก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากรีบลงไปก่อน เพื่อไปเที่ยวต่อในเมืองดานัง หรือจะไปฮอยอัน หรือจะไปเวก็สามารถทำได้ตามความต้องการเช่นกันนะครับไปเดี๋ยวเราพาลงไปเดินเล่นข้างล่างไปดูบรรยากาศกันว่าไอตัวบานาฮิลที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเนี่ย ข้างล่างเนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เมื่อกี้ที่เดินมาเนี่ยก็ถือว่าสวยมากๆเลยเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลย ราคาเครื่องดื่มที่นี่นะครับ เอ่อโคล่าข้างล่างหมื่นเจ็ดข้างบนสามหมื่นเบียร์ข้างล่างหมื่นเจ็ดเหมือนกัน ข้างบนสี่หมื่นครับ แล้วก็สำหรับคนที่ขึ้นมาบนนี้คือของเล่นเนี่ยบางชิ้นน่ะมันรวมอยู่ในค่าบัตรแล้วครับ เราไม่ต้องซื้อค่าเครื่องเล่นเพิ่มนะฮะนอกจากไอ้พวกของเล่นที่เป็นซุ้มๆพวกเนี้ยที่ชนะแล้วจะได้ของรางวัลพวกเนี้ยเราต้องเสียตังค์เพิ่มประมาณ ห้าหมื่นถึงแสนนะฮะ
Tiếp theo. Hello. Namaste.
สวัสดีครับ
โอ้ sorry <laughs> สวัสดีครับ
ก็ มาถึงแล้วครับ Beer Garden เดี๋ยวเราไปลองคุยกับพนักงานเขาดูว่าเราจะสามารถจองโต๊ะสำหรับมื้อเย็นได้ไหม อ๋อเอ่อสำหรับมื้อเย็นนะครับ เวลาเริ่มตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่งเลย แล้วก็เมนูอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยไล่ตั้งแต่สลัดนะครับ cold cut เอ่อแล้วก็มีพวกแบบอาหารร้อน เทปันยากิของทอดนะครับ แล้วก็มีเอ่ออาหารของเวียดนามนะฮะ เครื่องดื่มก็จะมีมีน้ำชา มีน้ำเปล่าให้นะครับ แล้วก็ station grill hot food fruit แล้วก็พวกขนมปังแล้วก็ขนมหวานนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ เอ่อ Can we do reservation for three people? กี้เราไปเล่นในนี่กันมาครับ เอ่อ เป็นเหมือนเป็นรถรางที่เราสามารถเบรกได้ด้วยตัวเองก็ เสียเงินอีกไปคนละ เจ็ดหมื่น เป็นเงินไทยสองคน เอ่อสองคนแสนสี่เป็นเงินไทยประมาณสองร้อย ครับ ก็สนุกดี <laughs> สนุกเลยแหละ แต่อันที่เราเล่นเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นแบบที่เราต้องซื้อบัตรเล่น เขามีอันที่เล่นฟรีเนี่ยอยู่ด้านหน้าเราครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่าคิวมันยาวไหมเพราะว่า ตอนนี้คนก็เริ่มลงไปเยอะมากแล้วครับ แล้วก็ได้รูปมาด้วย ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับเขาไม่ได้บังคับ แต่เราเลือกที่จะซื้อมา สามหมื่น รถบัมฮะ สมัยงานวัดบ้านเรา แต่พวกของเล่นที่เราเล่นในวันนี้นะครับ ที่เราถ่ายทั้งหมดอ่ะเอ่อ มันเป็นของเล่นที่ฟรีครับ มันรวมอยู่ในค่าตั๋วอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ไอ ชิงช้าอันแรกเลยที่หมุนๆอยู่ด้านนอกนะครับ มาถึง Alpine Coaster มีสองอัน อันหนึ่งเสียเงินเจ็ดหมื่นนะครับ อีกอันหนึ่งไม่เสียเงิน
เล่นเรื่องไหนดีกว่ากันคะ
เอ่อ จริงๆมันก็ดีทั้งสองอัน แต่ถ้าเกิดมีมีเวลารอไม่ได้รีบ ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินแก้ปัญหาครับ ก็คือไปต่อคิว เมื่อกี้เราต่อคิวกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ได้เล่น แล้วก็รู้สึกว่าความยาวของของไอ้รถรางเนี่ย ทั้งเสียเงินและไม่เสียเงินเนี่ยมันยาวพอๆกันเลยครับ <laughs> เผลอๆอันที่ไม่เสียเงินเนี่ยจะยาวกว่าด้วยนิดๆด้วยซ้ำแต่อันที่ไม่เสียเงินเนี่ย ตอนที่ขึ้นตอนที่ขึ้นกลับมาที่สถานีที่เขาปล่อยเราลงไปอ่ะสวยมาก แล้วมันเป็นเนินชันสูงขึ้นมาสวยเลยครับ อันเนี้ยคือถ้าถ้าสนใจเล่นเครื่องเล่นชนิดเนี้ย แนะนำให้ไปเล่นอันที่ไม่เสียเงินด้วย Alpine Coaster ครับ แล้วก็นี่เรากำลังต่อคิว จะไปลุยรถบัมป์กันอีกหนึ่งอย่าง น่าจะเป็นของเล่นอย่างสุดท้ายของวันนี้นะครับ ที่เราจะเล่นกันเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย เราก็จะกลับไปที่ห้องพักของเราครับ แล้วก็ไปเอา น้ำจิ้มที่เราทำมา เพื่อไปทานอาหารเย็นครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยตั้งแต่เช้าเราทานแค่เฝอไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยไปลุยมื้อเย็นกันเลยยาวๆ